ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ และนิเทศการศึกษา อ.ก.ต.ป.น ปี 2567 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน Ban Klongnangam เป็นโรงเรียนขนาดเล็กบริหารงาน โดยว่าที่ร้อยตรีกมลทัศน์ต่างเขต โรงเรียน Ban Klongnangam เปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1จนถึงชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 ปัจจุบัน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 45 คน มีข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน โรงเรียน Ban Klongnangam ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลหนองว่า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม รู้ทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์สะอาดมารยาทงาม โรงเรียน Ban Klongnangam ขอนำเสนอรายงานตามแบบติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ มิติที่ 1 คุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ 1 ทักษะแห่งศตวรรษที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการสร้างองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการกลุ่ม ทักษะการสื่อสาร ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะการคิดเชิงระบบ และทักษะการนำเสนอผลงาน องค์ประกอบที่ 2 ผลงานเชิงสร้างสรรค์ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการสร้างสรรค์ผลงานประยุกต์ดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่เดิมริเริ่มหรือนำสิ่งอื่นมาทดแทน หรือพัฒนาชิ้นงานใหม่ ตามความสนใจเชื่อมโยงสิ่งที่ได้เรียนรู้คิดหาวิธีพัฒนาแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลายได้ในเวลาที่กำหนดนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวม มิติที่ 2 การบริหารและการจัดการ องค์ประกอบที่ 1 วิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมายสู่แรงบันดาลใจ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการกำหนดวิสัยทัศน์ โดยทบทวนภารกิจปัญหาอุปสรรคความสำเร็จที่ผ่านมา วิเคราะห์บริบทสภาพปัจจุบันของโรงเรียน และภาพความสำเร็จที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีสอดคล้องกับเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาสะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของผู้เรียน และเอกลักษณ์ของโรงเรียน สร้างการมีส่วนร่วม ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมายแสดงให้เห็นเป้าหมายที่สะท้อนภาพความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดชัดเจนครบถ้วน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการคุณภาพอย่างเป็นระบบ โรงเรียน Ban Klongnangam มีระบบบริหารจัดการคุณภาพการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการการสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพภาคีเครือข่าย ความร่วมมือนำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจ องค์ประกอบที่ 3 นวัตกรรมการบริหาร หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการจัดทำนวัตกรรมการบริหาร หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในชื่อผลงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้านด้วยหลักธรรมาภิบาล 4G with Good Governance Model เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหาความต้องการของชุมชน และผู้ปกครองที่ต้องการให้บุตรหลานได้เรียนที่โรงเรียนใกล้บ้าน และไม่ต้องการให้โรงเรียนต้องถูกยุบหรือควบรวมไปเรียนที่โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพราะในเขตตำบลหนองหว้า มีโรงเรียนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงสังกัดเดียวกัน และเป็นโรงเรียนขนาดกลางจำนวน 3 โรงเรียน ผู้บริหารคณะครูร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง และชุมชน จึงต้องการส่งเสริมให้โรงเรียนจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน วัตถุประสงค์ในการจัดทำนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ 2. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. เพื่อให้ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ 4. เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพมาตรฐานตามกรอบกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา การออกแบบผลงานนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้านด้วยหลักธรรมาภิบาล 4G with Good Governance Model ได้ดำเนินการออกแบบโดยใช้รูปแบบ ADDIE Model เป็นหลักการและทฤษฎีแนวทางในการออกแบบ ซึ่ง ADDIE Model มีลำดับการพัฒนาเป็น 5 ขั้น ซึ่งประกอบด้วยการวิเคราะห์ Analysis การออกแบบ Design การพัฒนา Development การนำไปใช้ Implement และการประเมินผล Evaluation ซึ่งแต่ละขั้นตอนเป็นแนวทางที่มีลักษณะที่ยืดหยุ่น เพื่อให้สามารถนำไปสร้างเป็นเครื่องมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบนวัตกรรม
4G with good governance.
ด้วยกระบวนการ ADDIE Model ADDIE Model แต่ละขั้นตอนจะมีผลลัพธ์ที่จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ การวิเคราะห์ A Analysis เป็นการศึกษาสภาพปัญหา และความต้องการในการสร้างและพัฒนานวัตกรรม ออกแบบ D Design เป็นการกำหนดจุดประสงค์เครื่องมือกรอบแนวคิด และขั้นตอนการดำเนินการ การพัฒนา D Development เป็นการนำสิ่งที่ได้ออกแบบมาพัฒนาด้านเนื้อหา และเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง การนำไปใช้ I Implementation เป็นการนำนวัตกรรมมาเพื่อหาประสิทธิภาพ และนำไปเผยแพร่ การประเมินผล E Evaluation เป็นการประเมินผลของนวัตกรรมจากผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบปรับปรุง และพัฒนาให้เกิดความต่อเนื่อง รูปแบบและเนื้อหาในการพัฒนานวัตกรรมของโรงเรียน Ban Klongnangam มีรูปแบบดำเนินงานตามกิจกรรมดังนี้ 1. ร่วมคิด Plan 2. ร่วมทำ Do ดำเนินการตามแผนด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง 4 ด้าน 4G มีดังนี้ ห้องเรียนดี Good Classroom
นักเรียนดี good student, ครูดี good teacher.
โรงเรียนดี Good School 3. ร่วมตรวจสอบเช็ค 4. ร่วมรับผิดชอบ Action 5. ร่วมภาคภูมิใจ Proud 6. หลักธรรมาภิบาล และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี Good Governance ประกอบด้วย 10 หลัก 1. ประสิทธิภาพ 2. ประสิทธิผล 3. การตอบสนอง 4. ภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้ 5. เปิดเผยและโปร่งใส 6. หลักนิติธรรม 7. ความเสมอภาค 8. การมีส่วนร่วมการพยายามแสวงหาฉันทามติ 9. การกระจายอำนาจ 10. คุณธรรมจริยธรรม ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้เรียน มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดจน มีคุณลักษณะตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนสะอาดมารยาทงาม 2. ครู มีการทำงานเป็นทีมมีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนร่วมคิด ร่วมทำร่วมแก้ไข และร่วมชื่นชมจนทำให้งานสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์และมีคุณภาพ 3. ผู้บริหาร เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าเปลี่ยนแปลงมีภาวะผู้นำ มีคุณธรรมประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 4. สถานศึกษาและชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือยอมรับ และมีความศรัทธา และให้ความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยให้การสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาสถานศึกษาตลอดจนสถานศึกษา มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มิติที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่ 1 บรรยากาศสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้โรงเรียน Ban Klongnangam มีการจัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้แห่งศตวรรษ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้การวัด และประเมินผลและบันทึกหลังสอน องค์ประกอบที่ 3 การสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ โรงเรียน Ban Klongnangam ได้มีการส่งเสริมบุคลิกภาพของครู การบริหารการจัดการชั้นเรียน ทักษะแห่งศตวรรษ การสร้างแรงบันดาลใจ การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิด และนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน องค์ประกอบที่ 4 นวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ คณะครูโรงเรียน Ban Klongnangam มีการสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ 1. คุณครูออนภาจงบวกกลางการพัฒนาทางคณิตศาสตร์ ด้านการรู้ค่าจำนวนตัวเลข1ถึง10 โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 2. คุณครูสุรีพรทองกล้าการพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาไทย ด้านการรู้พยัญชนะไทยกห้องของเด็กปฐมวัย โดยใช้เกมการศึกษาสุดหรรษาพยัญชนะไทย 3. คุณครูดารารัศมีธัญโยดี การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 4. คุณครูทาวินีประทุมชัย การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning GBL วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 5. คุณครูถนอมพันธ์พิลาจันทร์การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning GBL วิชา คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. คุณครูกัลยาหอมหวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning GBL วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียน Ban Klongnangam มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบสอดคล้องกับนโยบายปัญหา และความต้องการการจัดระบบการบริหารการเงินบัญชี และพัสดุการควบคุม การใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ และการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียน Ban Klongnangam มีการพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพสอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครู และบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม งานบริหารงานทั่วไป โรงเรียน Ban Klongnangam มีการพัฒนาระบบ และเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน การเสริมสร้างโอกาส และความปลอดภัยสถานศึกษา การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การพาน้องกลับมาเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาหารกลางวัน ส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียน Ban Klongnangam ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ และนิเทศการศึกษา อกตปน.